เข้าบ้าน
ครับ
เป็นไงบ้างคะพี่กวางช่วงนี้เห่อน้องไหมคะ
ก็ เห่อไหม จริงๆแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แค่ไม่อยากจะอยู่กับเพื่อนแล้ว <laughs> เลิกงานก็อยากจะรีบกลับบ้าน เออก็ก็จะเรียกว่าเห่อก็แล้วแต่แล้วกัน
เป็นไง
เพราะว่า แหมลูกอะเนาะมันก็อยากจะรีบกลับไปดูเขาว่าเวลาเขานอนเนี่ย เวลาเขานอนหลับเขาจะชอบมีแอบฝันหวานอะไรของเขาแล้วเขาจะยิ้มจะอะไรเงี้ยเห็นแล้วน่ารักดี ก็อยากจะรีบกลับไปดูเขาอะไรเงี้ย
น้องเลี้ยงยากไหมคะพี่
ไม่ค่อยยากครับ ก็จะร้องเฉพาะเวลาหิว อิ่มก็หลับ แต่ว่าจะกินบ่อยแค่นั้นเอง ก็คือตื่นบ่อย
อย่างตัวพี่แมวเองเนี่ยมีดูแลน้องยังไงบ้างคะมีช่วยเลี้ยงยังไงบ้างช่วยชงนมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตื่นบ่อย ก็ก็ใช่ครับใช่ เพราะว่าเลี้ยงกันแค่สองคนนะเนาะคือคุณแหนวคุณแหนวก็ จะต้องเขาคือผู้หญิงเขาก็ต้องมีคั้นนมด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ ในขณะเดียวกันเขาจะให้นมลูกก็ไม่ได้ เราก็ต้องเป็นฝ่ายให้นมลูกอ่าก็สลับกันไปแล้วก็เสร็จแล้วผมก็ต้องไปซักผ้าอ้อม <laughs> ซักผ้าอ้อมเสร็จแล้วก็ต้องถูบ้าน ถูบ้านเสร็จแล้วก็มาล้างจานใช่ไหมคือพูดง่ายๆงานบ้านตอนนี้ทำหมดเลย
ตอนนี้ก็กลายเป็นพ่อบ้านไป
ใช่ เพราะว่าคุณหนาวอยู่ในช่วงที่ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะเพิ่งคลอดแล้วผ่าคลอดนะฮะ ก็ยังเดินมากไม่ได้ ยังทำอะไรมากไม่ได้ ก็ได้แค่เรื่องของให้นมลูกแค่นั้นเอง
แสดงว่าไม่ได้จ้างใครเลยเหรอคะ
ไม่ครับไม่
เลี้ยงเองเลย
คิดว่าน่าจะทำได้ เพื่อนหลายคนก็ให้กำลังใจว่าตายแน่ บอกแต่ผมว่าผมน่าจะเอาอยู่นะน่าจะทำได้ <laughs> เอาอยู่ เอาอยู่
แล้วตัวน้องทิกเกอร์เองเห่อน้องไหมคะพี่แมว
เออครับโทรมาตลอดโทรมาบอกว่า เอ่อแจสเปอร์เป็นไงบ้างเขาซื้อของของขวัญมาให้แจสเปอร์ถามแจสเปอร์ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดีฮะดูเป็นพี่ที่น่ารักดูมีน้ำใจแล้วก็แบบโทรมาถามไถ่ ถามว่าคุณแหนวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วก็ชื่นใจดี เดี๋ยวทิกเกอร์ว่างๆก็จะแวะไปพามาหาน้องซะหน่อย ช่วงนี้ทิกเกอร์งานยุ่งครับ
งานรุมงานรุม
งานงานรุมงานรุม เดี๋ยวทิกเกอร์เดี๋ยวรอแจสเปอร์โตก่อน
แสดงว่ากะว่ามีแผนที่จะวางน้องเข้าวงการอะไร
<laughs> ใจผมอะผมอยากจะให้ลูกผมเล่นดนตรีสักคนเถอะ
อ๋อ
แต่ทิกเกอร์เขาไม่ยอมเล่นดนตรีเขาเขาชอบไปทางนู้นก็โอเคครับ คืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสาขาของศิลปะด้านใดด้านหนึ่งเราโอเคอยู่แล้ว แต่แจสเปอร์เราก็อยากจะเห็นนิ้วสวยๆ ก็อยากจะให้เล่นกีตาร์แต่ว่าที่สุดแล้วจะชอบอะไรก็ค่อยว่ากัน
อ่า แสดงว่าเห็นแววทางนิ้วนิ้วเดียวใช่ไหม
<laughs> เห็นแววทางนิ้วครับ
<laughs>
มีแอบเล่นดนตรีให้ฟังไหมคะจะได้ซึมซับ
ครับก็ก็
เวลาโตขึ้น
ก็เปิดเพลงให้ฟัง เปิดเพลงเปิดโมซาร์ทเปิดอะไรเงี้ยนะครับ ตอนแรกจะเปิดร็อกให้ฟังก็กลัวลูกจะไม่ไหวฮะ ก็ก็เริ่มจากเพลงเบาๆก่อน เดี๋ยวโตก็ค่อยเริ่มเป็นแจ๊สเป็นอะไรก็ว่าไป ก็มีเล่นให้ฟังว่าอย่างเวลาผมทำงานที่บ้าน ผมก็จะร้องเพลงอะไร ร้องไกด์ร้องอะไรเงี้ยก็ร้องตรงนั้นแหละ ลูกก็นอนฟังอย่างเงี้ยแต่แต่นอนอย่างนี้นะ เออนอนปิดหู
ปิดหู อะฮะ
<chuckles>
อ้าว แล้วเป็นไงบ้าง แพ เอ่อ กับคุณแหนว อย่างเงี้ย เราได้ดูแลอะไรเขาไหม บ้างไหมคะ นอกจากช่วยดู
คุณแหนวก็ ก็ช่วยแบ่งเบาเขา ผมว่า ผมว่าเขาเครียดนะครับ คือแม่ทุกคนเครียดในการเลี้ยงลูกเอง อันนี้พูดกันแบบชีวิตจริงเลย เวลาเรื่องของ เรื่องของการให้นมเนี่ยสำคัญมาก บางคนนมแตก บางคนอะไรก็ตาม แล้วแบบเขาเครียด พอเครียดแล้วน้ำนมไม่ไหล เขาก็กลัวว่าจะให้นมลูกไม่ได้ อะไรเงี้ย โอ้โฮ มันหลายอย่าง เราก็ต้องช่วยแบ่งเบาว่า อ่า กลับ รีบกลับบ้านไปดูแลช่วยแบบเลี้ยงลูกช่วยอะไร ให้เขาพักผ่อนเยอะๆ อะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญ จะกินมั่วซั่วไม่ได้ เพราะว่าเขาทานอะไรเข้าไป ก็ต้องไปสู่ลูก เพราะว่าเขาให้นม อันนี้ก็ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน อยากจะทานไอติม อยากจะทานอะไรก็ต้องงดไว้ก่อน ผมก็อยู่ฝ่ายโภชนาการไปด้วยในตัว
ตอนนี้สุขภาพคุณแม่ถือว่า
<chuckles> ดีครับ ดีขึ้นเป็นลำดับครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน สาม เดือนน่าจะออกนอกบ้านได้ หมายถึงว่าที่ว่าตั้งไว้ สาม เดือนนี่คือลูกด้วยนะครับ จริงๆลูกเนี่ยเขาบอกว่าให้เกิน สาม เดือนก่อน แต่ว่าใจอะมันไปแล้วครับ ไม่น่าจะเกิน
แล้วอย่างงี้ มาพวกพรีเซนเตอร์อะไรมาบ้างหรือยัง เห็นเวลาเคยมี เออ
<laughs> ยังครับ ยัง แต่จะมาก็ได้ครับ ไม่ได้ปฏิเสธนะ
อา หาค่านมเปล่า <laughs>
<laughs> ใช่ครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ